สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ วันนี้หนูมาจัดรายการแทนดีเจบีบี้นะคะ เพราะว่าดีเจบีบี้ไม่อยู่นะคะดีเจบีบี้บอกว่ามาจัดเพลงลูกทุ่งให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะ เป็นคลื่นเพลงลูกทุ่งฟังสบายของดีเจบีบี้นะคะ แล้วคุณผู้ฟังก็ต้องขอเพลงลูกทุ่งเข้ามา แล้วหนูไม่เคยจัดเพลงลูกทุ่งเลย เดี๋ยวยังไงหนูจะจัดเพลงลูกทุ่งให้ฟังนะคะ หนูจะร้องเป็นแบบเสียงของหนูเองนะคะ หนูอาจจะร้องไม่เหมือนดีเจบีบี้นะคะ เพลงนี้เป็นเพลงของพี่จอมขวัญนะคะ ชื่อเพลงว่าสัญญากับใจนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังไปฟังดูกันเลยนะคะ ถ้าอยากฟังเพลงก็โทรเข้ามานะคะ อาจจะไม่เหมือนเสียงเหมือนดีเจบีบี้นะคะ แต่ว่าก็อยากร้องให้ฟังค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมือง ดีเจบีบี้มาแล้ว
เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้า หลับตาเห็นความยากไร้ หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไถ่ถอน
ดังนกไร้คอน บินล่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิต ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกเช้า จากตื่นถึงหลับตานอน ปลอบฝันสักวันคืนคอน เสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทางกลับนา
คุณผู้ฟังคะ เมื่อกี้ ดีเจบีบี้ก็มาด้วยนะคะ แล้วก็น้องของดีเจบีบี้ก็มาด้วย แล้วตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากฟังดีเจบีบี้นะคะ ก็ติดตามรายการในช่วงต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้หนูต้องขอลาไปก่อนเพราะดีเจบีบี้กลับมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องบูบี้นะคะ เป็นน้องสาวของพี่บีบีนะคะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ เผื่ออยากติดตามรับฟังนะคะ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย